ในหัวข้อถัดมาก็จะเป็นในส่วนของตัว New Feature สำหรับการแสดงสัญลักษณ์ symbol หลาย ๆ ที่นะครับในการทำตัว PI Diagram เนี่ยในโปรเจกต์ก็อาจจะต้องทำตัวที่เรียกว่า General Note ซึ่งอาจจะต้องแยกตัวชีตออกจากกันนะครับ Typical อีกแผ่นหนึ่งเลย แต่ว่ามันก็มีอีกแบบหนึ่งเช่นเดียวกันนั่นก็คือ บางทีลูกค้าอยากจะทำแค่เฉพาะในตัว Drawing คือบ่งบอกสถานะว่าใน Drawing เนี้ยมีการใช้ Standard Symbol ตัวใดบ้าง ตัว SolidPlant P&ID ก็จะมีตัวฟีเจอร์นี้เข้ามารองรับกับการทำงานประเภทนี้ เดี๋ยวเราลองไปดูกันครับ อันนี้จะสังเกตว่าก็จะมีตัว Drawing ซึ่งมีการวาง Equipment Process Line Valve Instrument ต่างๆ ไว้แล้วนะครับ ฟีเจอร์หรือคำสั่งที่จะใช้ก็จะอยู่ตรงนี้ครับ ก็คือตัวคำสั่งที่ชื่อว่า Symbol Table นั่นเอง ง่ายๆครับ เราก็เพียงแค่เลือกคำสั่ง จากนั้นก็จะมี Dialog ของตัว Draw Symbol Table ขึ้นมา ด้านซ้ายมือเนี่ยก็จะเป็นตัว Drawing ที่อยู่ในโปรเจกต์ เรายังสามารถที่จะเอา Symbol Drawing อื่น หรือเอาเฉพาะตัว Drawing ปัจจุบันที่ต้องการ Take บน Drawing ก็ได้นะครับ โดยเราสามารถติ๊กเลือกได้ อย่างปัจจุบันตอนนี้เราต้องการแค่ตัวข้อมูลของ symbol ใน Drawing นี้เท่านั้นก็เลือกเฉพาะตัวที่เราต้องการ จากนั้นทำการเลือก item กลุ่มอุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็น Equipment Extra Fitting Instrument Nozzle Valve Process Line ต่างๆ เราสามารถติ๊กเลือกได้ แต่โดยปกติแล้วจะเลือกทั้งหมดนั่นเอง จากนั้นก็กดโอเค ตัวโปรแกรมก็จะให้เราวางลงบน Drawing ที่เราต้องการนะครับ ก็คลิกวางได้เลย จะสังเกตจะแยกเป็นตัว Table ย่อยๆ เราสามารถที่จะ handle ตัวตารางเหล่านั้นนะครับของ Symbol เนี่ยไปจัดลำดับได้ จะสังเกตว่าเขาก็แยกตาราง Fitting Instrument Nozzle Process Line Valve Reducer สามารถที่จะดึงนำไปวางในตำแหน่งที่เหมาะสมบน Drawing ได้ อันนี้ก็จะเป็น New Feature ตัวใหม่สำหรับตัว SolidPlant P&ID ครับ
ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมคลิปนี้นะครับยังไงแล้วนะครับเพื่อเป็นการให้กำลังใจกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อติดตามชมคลิปใหม่ๆของผมนะครับ